อ่ะทุกคน เรามาติดตามกันต่อครับกับภารกิจรถ พ่วงจมครับพี่น้อง ตอนนี้หลังจาก โกยหินลงนะครับ เราได้สอบถามแล้วเขาว่าจะดันตูดนะมาดูกันว่าจะดันขึ้นไม่ขึ้นครับผม นี่ก็เป็น โกเบโก้ครับ SK 140 LG รุ่น 11 ครับ มาทำการ กู้รถพ่วง ติดลม บอกเลยว่ารถรอนี่รถรอรถสวยครับรถราวไฟแต่งสวยมาก อันนี้ก็เป็นรถของเสี่ยโดมเองนะครับผม ย้ายมาไกลเลยครับจาก หน้างานมานี่ก็ค่อนข้างไกลครับ20 กิโลถึง30 โลได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราพามาดูครับว่าจะดันขึ้นไม่ขึ้นครับผม อ่ะอันดับแรกก็สวัสดีชาว FC แฟนเพจ Facebook แล้วก็ชาว YouTube ทุกๆท่านด้วยนะครับผม มาเราก็มาติดตามภารกิจจนค่ำครับ การเก็บกู้รถพ่วง จม ไม่รู้ว่าลุ้นเอาครับว่าเจ้า140จะดันขึ้นไหม อะไรอ่ะ ไฟท้ายแตกเหรอ อ๋อคืนก็ค่อนข้างจะลำบากครับมุมการมอง สันทัดการมองคนขับนี่ค่อนข้างยากครับตอนกลางคืนครับ อ่ะแล้วก็มืดหน่อยนะครับทุกคนก็จะใช้รถลากด้วย ให้รถดึงด้วยแล้วก็แมคโครดันตูดด้วยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับรอบนี้ว่าจะขึ้นไม่ขึ้นครับ เสียวแต่มันจะเป็นเหมือนเดิมนั่นแหละกลัวอันนั้นมันจะขาด เลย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  เลยเลย พอละ พอ เอา จะขาดอีกไหมน็อต เดี๋ยวน็อตขาดแล้วเนาะ ส่งสัญญาณเนอะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันโคยังไม่ดันตูดเลย โอ้จะเอาเลยบ่ ว่าแล้วขาดเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว น็อตขาดน็อตขาดน็อตขาด ดันเลยก็ได้ดันเลยก็ได้เขาว่า ดันเลยดันเลยดันเลย ไป ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นแล้ว
ว่าแล้วพูดยังไม่ทันขาดคำเลยน็อตขาดเหมือนเดิม ลมปฏิหารครับ โอ้โหเหม็นคาเลยวะ เหม็นคาหรือเหม็นยาง ขาดเหมือนเดิม นี่เราเหยียบ
ลากไปถึงไหนอ่ะ เล่นถึงไหนอ่ะ
นั่นแหละ โบแมนอันนั้นไปแล้วบอก โบแมนใจดีเก็บให้ฟรีอยู่ในยางดิ ขึ้นแล้วพี่น้อง โอ้ ใจเย็นลูกแปะ แม่เกือบถอยลงหลุมเก่าไปแล้ว หน้าที่รถแมคโครครับ ปั้นกองไว้ ตอนนี้แม่ขึ้นได้ครับ ติดปัญหาที่ลูกครับบัดนี้ ถ้าแม่เบา <laughs> กำ
เสาผมใหม่
มาครับ ถอยใส่ลูกครับ ได้ขวาหน่อยขวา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 หักขวาหักขวาเดินหน้าไม่หักขวาพอเดินหน้าไป
เดิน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 หน้า
โอเคมา เลย หักซ้ายนิดนึงหักซ้ายนิดนึงตรงตรงตรง ตรงหักขวาหักขวาขวา
มาอีก
โอเคแม่งไม่เข้าว่ะพี่ขวาขวาบิดขวาไม่เข้ายังไม่เข้า นิดเดียวนิดเดียว
อีกนิดเดียวเอง
ขวานิดนึง
หน่อยเดียว
ขวานิดเดียว
ประมาณ
ขวานิดเดียว มันติด อันนี้ ติดลำโพง
ขวาประมาณ1 นิ้ว โอเค เอา
ได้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 
มา
ได้ได้ได้ โอเค มามามา
กึบ
โอเค
เยี่ยม ไป
เข้าแล้วพี่น้อง กระแทกหน่อย